สวัสดีค่ะทุกคน เวลาเราอยากจะทำความดีช่วยใครสักคนเนี่ย แต่เขาอ่ะก็ไม่เต็มใจที่จะให้เราช่วย เราสู้ว่าเราไม่ไปช่วยดีกว่า แม้กระทั่งสถานที่นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดก็แล้วแต่ ถ้าเราบุญไม่ถึงท่าน ก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราขอพรนั้นท่านจะส่งให้เราไปเป็นกัลยาณมิตรที่อื่น ที่เราคู่ควรที่เราจะได้ทำ มิตรแท้จะอยากสนับสนุนให้เรามีแต่ความสุขความเจริญ มิตรเทียมจะมีแต่อยากได้ของเรานะคะ วันนี้ในการเลือกเพื่อนนะ เราเป็นคนดีไม่ใช่เป็นคนโง่ ถ้าหากว่าการทำดีทำบุญในบางพื้นที่ แล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนไม่สบายใจเรา เราก็จงเดินออกจากพื้นที่นั้น ใครที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าเรา ถ้าเราอยู่ใกล้คนพาล3คน4คน ชีวิตเราจะเป็นเหมือนคนพาลคนนั้น ทีนี้เราก็จงไปมองหาเพื่อนกัลยาณมิตรใหม่ๆ ที่ชอบสะสมบุญ ที่ชอบทำความดี ในวันข้างหน้าชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จแบบนั้น เราติดตามใครใน 1-5 คน 20 คนต่อวัน เรามองอะไร เวลาว่างเราทำอะไร อนาคตของเราจะเป็นแบบนั้นแหละ ทุกคน เราเสพเรื่องอะไร ชีวิตในอนาคตของเราจะเป็นแบบนั้น ถามใจตัวเองดูนะ เวลาเลือกคบเพื่อน ไม่ใช่ใครก็ได้ ถ้าปีนี้อยากมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ก็ลองมาทำ เอาความรู้ออกมาสร้างตัวตน ไป search หาเรียน อยากเรียนกับใครก็ไป search หาเอา หรือเรียนกับครูก็ได้นะ มาร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกัน ครูจะมีสัจจะกับตัวเองเลยว่า ต่อไปนี้ครูจะแบ่งปันคาถาพระมหาจักรพรรดิทุกวันเนาะ แล้วก็สร้างตัวตนสอนวิธีการขายของออนไลน์ให้ด้วย <coughs> ในทุกวันว่าขายยังไง คิดยังไง ทำยังไงไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็เอาความรู้ที่ครูแบ่งปันให้เนี่ย เอาออกมาทำคลิป ทำคอนเทนต์ โพสต์ขายของทุกวันทุกวัน ให้ทุกคนขายดีขายปังได้เลย สำหรับใครที่อยากจะขายสบู่ทับทิมหน้าใสกับเราเนาะ ครูก็ไปมองหาอยู่ว่าวันข้างหน้าครูจะยืนไปในทางที่แบบขายวัตถุมงคลแล้ว ด้วยความที่อย่างเช่น ครูก็เคยขอพรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสังฆจายพระศิวลีพระอุปคุตก็เกิดผลลัพธ์ แล้วก็ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณโนครูก็ได้ทรัพย์เงี้ย ครูก็เลยว่าสงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้เรามาทางนี้ ทุกวันนี้พี่เข้าใจอะไรมากขึ้นแล้ว พี่ไม่ว่าใครแล้วทุกวันนี้พี่ปล่อยวางแล้วนะคะ พี่จะพยายามไม่คิดถึงเรื่องคนอื่นเลย นอกจากคิดแก้ไขปัญหาทำให้ตัวเองมีชีวิตดี